สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ ตลาดบ้านเรานะคะก็ยังถือว่าแกว่งตัวในกรอบ downtrend อยู่นะคะ ตามภาพเลยคือกราฟ 60 นาที แต่เรามองดีขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูเหมือนจะทำฐานอยู่แถวๆ 1385 1380 นะคะ เริ่มขยับออกด้านข้างนะคะทำฐานได้ แล้วก็ถ้าดูจากเครื่องมือเนี่ยให้น้ำหนักในทางบวกนะคะ วันนี้เราก็เลยมีลุ้นที่จะเบรกกรอบ downtrend ขึ้นไปทางด้านบนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากกราฟรายวันยังไม่มีสัญญาณซื้อนะคะ ก็อาจจะทำให้มีแรงขายออกมาเป็นพักๆนะคะ แล้วก็ 1,400 จุดเนี่ยยังน่าจะเป็นแนวต้านสำคัญหรือแนวต้านหลักต่อไปนะคะ ยังเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว EPG นะคะ ก็จะเห็นฐานราคาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เราก็ให้แนวรับไว้ที่ 13.2 นะคะ มองว่าเป็นการสร้างฐานได้แล้วก็ดูไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้นะคะ เพราะว่าเครื่องมือระยะสั้นก็เริ่มฟื้นตัว มีลุ้น rebound ทดสอบแนวต้านที่ 13.8 ถึง 14.2 ได้ตามลำดับนะคะ ให้วางจุด cut loss ที่ 12.90 ค่ะ IRPC นะคะ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ลงแรงนะคะ แล้วก็เมื่อวานหรือว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็หลุดเส้น 75 วันลงมาเล็กน้อย แต่ตอนปิดเนี่ยปิดค่อนข้างดีนะคะ คือปิดกลับไปยืนได้ แล้วก็เมื่อวานนี้ราคาปิดก็ดีดขึ้นมาต่อกลับมาปิดที่ไฮของวันนะคะ พร้อมกับเครื่องมือระยะสั้นเริ่มปรับตัวขึ้น ก็มีโอกาสฟื้นขึ้นไปยังแนวต้านประมาณ 5 บาท 5 สตางค์ถึง 5 บาท 15 สตางค์นะคะ รับที่ 4 บาท 84 และก็ cut loss ที่ 4 บาท 78 ค่ะ ตัว SPRC นะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่เครื่องมือ Modify Stochastic ที่อยู่ในเขต Oversold เนี่ยเริ่มวกตัวกลับขึ้นมาเหมือนเตรียมจะส่งสัญญาณซื้อ แล้วก็มีการแท่งเทียนมีการฟื้นตัวของแท่งเทียนค่อนข้างดีนะคะ แรงซื้อหนาแน่น คาดว่าอย่างน้อยเนี่ยน่าจะทดสอบเส้น EMA 25 วันนะคะ ประมาณ 11 ถึง 11.30 นะคะ รับที่ 10.4 และ cut loss ที่ 10.2 ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ